แก้ปัญหาตะกอนลอยที่บ่อตกตะกอนด้วยระบบ Intermittent Aeration สวัสดีครับ พบกับผมปิงอรรถวิทย์จากช่อง GOTCORP Channel นะครับ วันนี้คอนเทนต์ GOT Factory Talk นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องตะกอนที่ลอยอยู่ที่บ่อตกตะกอนครับ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วเราแก้ปัญหาได้ยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเราเจอว่าเรามีตะกอนนะครับของน้ำเสียนะครับลอยอยู่ที่บ่อตกตะกอนนะครับ มีสมมติฐานได้ประมาณ 3 อย่างนะครับ ก็คือสิ่งแรกเลยก็คือมีจุลินทรีย์นะครับที่เป็นลักษณะที่เป็นเส้นใยมากนะครับ คือเป็น filament นะครับ มีจุลินทรีย์ประเภทนี้เยอะนะครับ ก็จะทำให้ตะกอนเนี่ยมันลอยนะครับ มันฟุ้งอยู่ในบ่อตกตะกอนนะครับ นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ตะกอนเนี่ยลอยอยู่ที่บ่อตกตะกอนนะครับ อันที่2เลยนะครับก็คือตะกอนเนี่ยยังไม่แข็งแรงนะครับ พอตะกอนมันยังไม่แข็งแรงหรือจุลินทรีย์ของเรายังไม่แข็งแรงเนี่ย การจับตัวกันเป็น floc แล้วตกลงสู่ถังตกตะกอนที่ท้องของบ่อตกตะกอนเนี่ยนะครับ มันก็ยังทำได้ไม่ดีนะครับ ก็อาจจะเกิดสภาวะที่มีตะกอนเนี่ยลอยอยู่บ้างนะครับที่ผิวของบ่อตกตะกอนนะครับ แล้วสาเหตุที่ 3 วันนี้ที่เราจะมาคุยกันเลยก็คือเกิด denitrification ในบ่อตกตะกอนของเรานะครับ ก็คือมันเกิดแก๊สไนโตรเจนนะครับดันนะครับให้ตะกอนนะครับที่ตกตะกอนไปแล้วเนี่ยลอยตัวขึ้นสู่ผิวนะครับ ก็จะเกิดตะกอนเนี่ยลอยอยู่ที่บ่อตกตะกอนที่ผิวของบ่อตกตะกอนเลยนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำที่ไหลล้นออกจากเวียของบ่อตกตะกอนเนี่ยไม่ใสนะครับ มีความขุ่นนะครับ ทีนี้ถ้าเราวิเคราะห์แล้วเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เกิดจาก denitrification จริงๆเนี่ยนะครับ denitrification เนี่ยคืออะไรนะครับ คือต้องเท้าความก่อนว่าโดยปกตินะครับ denitrification เนี่ยจะเกิดก็ต่อเมื่อเวลาน้ำเสียนะครับของโรงงานเนาะที่มีแอมโมเนียนะครับปะปนเข้ามาในน้ำเสียเยอะๆครับ เช่นน้ำเสียของโรงซีฟู้ดนะครับ น้ำเสียของโรงยางโรงน้ำยางนะครับ ก็จะมีแอมโมเนียเนี่ยปะปนเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับเนาะหรือจริงๆเนี่ยน้ำเสียนะถ้าอย่างเช่น มนุษย์เราก็ผลิตแอมโมเนียนะครับผลิตภัณฑ์ทางไหนนะครับก็คือผ่านทางปัสสาวะนะครับปัสสาวะของเราก็จะมีแอมโมเนียผสมปนมาด้วยนะครับทีเนี้ยถ้าในน้ำเสียเนี่ยมีแอมโมเนียปนเข้ามามากๆนะครับแล้วน้ำเสียเราเนี่ยถูกส่งเข้าไปบำบัดในบ่อเติมอากาศนะครับแอมโมเนียตัวนี้ก็จะกลายสภาพจากแอมโมเนียนะครับกลายเป็นไนไตรท์แล้วก็กลายเป็นไนเตรตนะครับซึ่งไนเตรตตัวนี้นะครับก็จะมีความเป็นกรดนะครับเราจะสังเกตได้ว่าพอเราวัด pH ในบ่อเติมอากาศของเราเนี่ยซึ่งปกติ pH ที่เหมาะสมในบ่อเติมอากาศของเราอาจจะอยู่ที่ 6.5 จนถึงประมาณ 7.2 7.3 เนี่ยครับพอมันมีไนเตรตสะสมเยอะๆมากๆเนี่ยค่า pH ในบ่อเติมอากาศของเราเนี่ยก็จะลดลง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 ดูเทรนด์ได้นะครับถ้าเรามีการสุ่มเก็บ pH เรื่อยๆนะครับ pH จะลดลงบางครั้งเนี่ยลดลงไปเหลือ 5 5 กลางๆ 5.4 5.3 นะครับหรือบางทีนะครับไปถึง 4.9 4.8 ก็มีนะครับตรงเนี้ยถ้ามันเกิดสภาวะอย่างเงี้ยให้เราตั้งสมมติฐานได้เลยว่ามันเกิด nitrification ก็คือมีไนเตรตนะครับในบ่อเติมอากาศของเราเยอะแล้วทีนี้สมมุติเราไม่มีระบบอะไรมาจัดการมาเลยเนี่ยไอตัวไนเตรตตัวเนี้ยนะครับมันก็ถูกไหลไปยังบ่อตกตะกอนใช่ไหมครับพอบ่อตกตะกอนเนี่ยไม่มีการเติมอากาศไม่มีตามเติมอากาศเชื้อเนี่ยก็จะมาดึงออกซิเจนที่เป็นไอออนตัวเนี้ยที่ไนเตรตเนี่ยออกไปนะครับก็กลายเป็นว่าเป็นแก๊สไนโตรเจนกับน้ำใช่ไหมครับแก๊สไนโตรเจนตัวเนี้ยก็จะดันให้ตะกอนเนี่ยที่บ่อตกตะกอนเนี่ยลอยขึ้นมาที่ผิวน้ำนะครับอันนี้ก็เลยจะเป็นสภาวะที่ว่าเฮ้ยทำไมเราเดินมาดูที่บ่อตกตะกอนแล้วเนี่ยอ้าวทำไมตะกอนลอยเต็มเลยที่ผิวของถังตกตะกอนของเรานะครับทีนี้เวลาออกแบบระบบบำบัดน้ำเสียนะครับถ้าผู้ออกแบบนะครับออกแบบมาก่อนแล้วเลยก็คือมีถังที่เรียกว่าถัง anoxic นะครับในการจัดการกับไนเตรตซะตั้งแต่แรกนะครับก็จะไม่กระทบกับบ่อเติมอากาศเราเลยนะครับโดยมันทำได้ 2 วิธีนะครับก็คือ pre anoxic ก็คือทำถัง anoxic ก่อนที่จะเข้าบ่อเติมอากาศกับ post anoxic ก็คือเติมอากาศเสร็จแล้วค่อยมีระบบ anoxic เพื่อจัดการไนเตรตแล้วค่อยไปสู่บ่อตกตะกอนนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าโรงงานเราสร้างมาแล้วนะครับโรงงานเราสร้างมาแล้วแล้วไม่มีพื้นที่ที่จะก่อสร้างแล้วแล้วเรามีแต่บ่อเติมอากาศอย่างเดียวเลยนะครับแล้วเราเจอปัญหา denitrification นะครับที่บ่อตกตะกอนนะครับแล้วก็บ่อ aeration เราเนี่ย pH drop นะครับ pH drop เลยเราแก้ปัญหาได้ยังไงนะครับเราก็มีเทคโนโลยีหรือเทคนิคที่เรียกว่า intermittent aeration นะครับคือการเติมอากาศแบบเป็นช่วงๆนะครับคือการเติมอากาศแบบเป็นช่วงๆโดยการเปิดเครื่องเติมอากาศช่วงหนึ่งนะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ period หนึ่งนะครับแล้วเราก็ปิดเครื่องเติมอากาศเป็นระยะเวลา period หนึ่งนะครับเนาะเพราะว่าถ้าเรามีการเปิดเครื่องเติมอากาศอยู่ตลอดเวลานะครับเราก็มีการ supply ออกซิเจนเข้าไปนะครับเพื่อให้ DO นะครับของในบ่อเติมอากาศของเราเนี่ยอยู่ประมาณ 2-3 ใช่ไหมครับมันอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยนะครับเนาะจุลินทรีย์นะครับก็จะมีออกซิเจนตลอดนะครับก็จุลินทรีย์ก็จะใช้ออกซิเจนจากการที่เราเติมอากาศเนี่ยเข้าไปนะครับสุดท้ายไนเตรตนะครับก็จะไม่ถูกบำบัดใช่ไหมครับทีนี้แต่ถ้าเราทำ intermittent aeration นะครับเราเติมอากาศช่วงหนึ่งเลยสมมุติว่าเราคำนวณมาแล้วนะครับแล้วเราก็มีการอาจจะเอา DO มาเช็คว่าโอเคเราปิดเครื่องเติมอากาศกี่นาทีแล้วเนี่ย DO เนี่ยมันลดลงนะครับเหลืออยู่ประมาณ 0.5 นะครับเพราะว่าเราในสภาพ anoxic เนี่ยเราต้องการให้ค่า DO เนี่ยอยู่ประมาณสัก 0.5 นะครับหรือต่ำๆสุดเลยก็อาจจะ 0.3 0.2 เลยอยู่ประมาณนี้นะครับต่ำมากๆเลยนะครับทีนี้เราก็เช็คละโอเคว่าโอเคปิดเครื่องเติมอากาศเนี่ยสมมุติว่าปิดไป 7 นาทีนะครับค่า DO ลดลงมาเหลือประมาณ 0.5 นะครับตรงนี้เราก็ทราบแล้วว่าโอเคงั้นอย่างน้อยๆเนี่ยเราปิดเครื่องเติมอากาศสัก 12 นาทีหรือ 15 นาทีนะครับเพื่อให้จุลินทรีย์ชนิดหนึ่งเนี่ยนะพอมันไม่มีออกซิเจนแล้วเนี่ยมันก็จะไปดึงออกซิเจนจากไนเตรตนะครับที่เป็นออกซิเจนที่เป็นไอออนเนี่ยออกมานะครับก็จะกลายเป็นสมการใหม่ก็จะกลายเป็นไนโตรเจนกับน้ำนะครับทีนี้ไนโตรเจนก็จะเกิดใน บ่อเติมอากาศของเราเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นน้ำนะครับทีนี้พอเราทำปฏิกิริยาตรงนี้เรียกว่าปฏิกิริยา denitrification นะครับก็คือมันก็จะช่วยให้บ่อตกตะกอนของเราเนี่ยไม่เจอปัญหาตะกอนลอยนะครับเพราะว่าเกิดแก๊สไนโตรเจนที่บ่อตกตะกอนนะครับเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคถ้าหากว่าทางผู้ชมนะครับมีการกำลังเจอปัญหานี้อยู่นะครับสนใจหรืออยากให้เราเข้าไปช่วยแก้ปัญหาเนาะสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์ที่ฝากไว้ที่คลิปนี้ได้เลยนะครับก็สำหรับ GOT Factory Talk นะครับก็คุณก็จะได้พบกับเนื้อหานะครับที่เต็มไปด้วยความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับกับผมปิงทวิทย์จากช่อง GOT GotCorp Channel นะครับแล้วพบกันนะครับขอบคุณครับ